สำหรับคลิปนี้นะก็เป็นการเทสบ่อนะครับของบังนานนะครับซึ่งว่าเขาจะจัด วันไหนฮะบังนาน
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนวันที่ 28 มีนา
28 มีนา ใช่ปลา
ที่นี่บางปลา
ใช่
จังหวัด
สมุทรปราการเลย
สมุทรปราการบางปลานะครับคร่าวๆหันมาอย่างนี้ดิ
เพราะว่ามีช่อน
มีช่อน
พงบู่เหมือนเดิม
ก็คือให้ช่อนกระพงปลาบูเหมือนเดิม
ลูกนี้ อ่า ใช่
นะครับแต่ส่วนวันที่เทสกับวันที่มามันก็คนละวันกันนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมดู
อ่าใช่ วางโดนหมา
เวลาเป็นหลักนะครับ จะให้ test ไม่นานนะ เพราะว่า test นานคือถ้าว่าไม่ดูเวลานี่อาจจะแบบอุ้ยโผล่มาได้ไปแล้วได้ไปแล้ว <laughs> ยากหน่อยนะมันแบบมันมีสายไฟอ่ะมันตีข้ามไปไม่ได้ ไปนู่นเลยข้างหลังอ่ะ หน้าลมนะลมเต็ม โดนแล้วนะน้องนิวโดนแล้วที่ 3:15 เย็นใจเย็นใจเย็นเอาตัวมาดู พงเหรอเออพงจริงด้วยนี่ไงเฮ้ยนี่ก็เกือบนะประมาณสัก 8-9 ขีดนะ นี่นะเฮ้ยโต้ด้วยนะ นี่นะโต้ปลายาง นี่นะเต็มๆเลยนะนี่ไซส์ประมาณสัก 7-8 ขีดอ่ะผมตีให้ประมาณสัก7 ขีดอ่ะ นี่นะ ตัวสวยๆเลยนะได้แล้วนิวหนึ่งตัว5 นาทีนะอันนี้เพิ่งเดินมาข้างหลังนะครับหลบลม ตรงนี้มันจะตีได้หน่อยนะเพราะว่าแนวสายไฟเฮ้ยโดนได้เหรอ เฮ้ยนิวกัดสีดำเหรอวะ ใช่เทสครึ่งชั่วโมงนะ บ่าย 3นะบ่าย 3:45เมื่อกี้เริ่มที่บ่าย 3 10 กอเฉยๆนะ <laughs> ไม่ทำอะไรมัน น้ำหมุนเลย เออน้ำหมุนเลยไอ้เจ้า โดนแล้ว เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วตรงนี้น่าจะบันเทิงแล้ว รอโรยหน่อยนะ อุ้ยนี่มันวนตามมาส่งเนี่ย เอ้านิวโดนอีกแล้วเหรอ พง อีกแล้ว พงอีกแล้วเนี่ยนะอันนี้บ่าย 3:20 กัดสีดำเว้ย เนี่ยได้แล้วนะตัวที่สองนะนิว โอ้โหพงนี่แม่งหนาอยู่นะ แต่มันแท็บนั้นหลายทีแล้วนะ แต่กี้เอาสีเข้มนะครับสีม่วงๆนะ ม่วงๆดำๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะข้ามไปซีกนู้นนะครับตามลมนะอันนี้ทวนลมนะครับด้านหลังบ่อนะหน้าบ่อไม่รู้นะ เดี๋ยวแนวช่อนขึ้นมาดู ดีนะอันนี้เท็กซัส <laughs>
ปลาพง
เท็กซัสเนี่ยปลาบง ดูนะ เห็นไหมอิโต้นะสีเขียวนะอันนี้เป็นเท็กซัสนะตะกั่ว3 กรัม นะเอ้ยปลาพงปลาช่อนมันไหนวะเนี่ย
เออไม่ชอบ
โอ้เข้าเต็มอันนี้น่าจะมีสักประมาณสัก4 ขีด 5 ขีด
5 ขีด
อ่ะดูเวลาอ่ะถือ นะครับเนี่ยดูเวลานะ บ่าย 3:25นะครับผ่านไป15 นาทีนะได้พงมา3 ตัวละ ไอ้ปลดนู่นเลย นะนี่เท็กซัสนะเปลี่ยนจากเท็กซัสนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนละ เพราะมันจะได้แบบหลากหลายหน่อย แต่กี้คิดว่าเท็กซัสมันจะไม่กินนะ <laughs> กินเฉย เดี๋ยวหาปลาช่อนดูซะหน่อย <laughs> จงแม่งแย่งกินก่อน นะแต่วันนั้นให้กระพงใช่ไหมวันที่28ให้กระพงนะ โดยแล้วนะนิว <laughs> ช่อนไหมน่ะ โอ้โหวงแม่งเฮี้ยนจริงว่ะนู่นอ๋อนิน นั้นวันนินนะไม่ดูนะนิวนะอยู่นู่น นะครับท้ายบ่อ อันนี้มาด้านข้าง นะตามลม กัดริมเหรอ ริมตะลิงเหรอ
อยู่ด้วย
กัดเหรอ อือหือยังไงติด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 ช่อนไหม ขอช่อนหน่อย
ขอช่อนนะจ๊ะ
นี่นะตะกี้บ่าย 3 โมง
ช่อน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 ใหญ่ช่อนใหญ่
เอ้ยช่อนแล้วนี่เท็กซัสนะครับเอาเรื่องอยู่นะ ดีนะไม่เปลี่ยน
น่า
<laughs> โดยนาฬิกานะครับบ่าย 3ตะกี้บ่าย 3:25นะผ่านมาประมาณสัก2 นาทีนะได้ช่อนละ
ใหญ่ให้โล
ยกได้ยกได้ นี่ประมาณสัก6 ขีดนะ
6-7 ขีด
ผมว่าน่าจะมี6 ขีดนะครับนี่ ใหญ่มากนะ
มิดคอ
มิดเลยนะเห็นไหมเท็กซัส
เห็นไหม
นะครับเท็กซัสปลายางโตนะสีเขียว
นะ
โอ้โหเข้าเลยอะกี้ส่งไปหน่อยเดียวนะ
โอ้ หน่อยเดียวเอง
เนี่ย
เห็นมันกัด
ผมให้ครึ่งโลครึ่งโลพอ <laughs> ตีใกล้ๆนี่แหละ ที่มันมีวงน้ำนะครับ เฮ้ย มันไม่ชอบสีเขียวบังเปล่าวะ <laughs> ไก่เยี่ยวเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเนี่ยเจอกันอีกแล้วนะเห็นไหม เฮ้ยโดน ส่งนะโอ้เนี่ยนะไปเลยนะเป็นกระพงนะ
ใช่ครับผม
กระพงปกติจะไม่ส่งนะครับที่ว่าปลาช่อนนะพอเรารู้ตัวปุ๊บแม่งโดดคายเลย เฮ้ยไม่งั้นมากับพื้นนี่หว่าใช่ปะ
กอเรื่อยๆเลย
อ๋อกอเหรอ
มาเรื่อยๆไปกอเรื่อยๆ
อ๋อ นะที่ว่าปลาช่อนนะไปส่งนะครับกระโดดถุยไปแล้ว
กัดเอาไปช่อนเลยกัดอย่างเบา
อ่ะนี่นะ บ่าย 3:30นะครับตะกี้เริ่มบ่าย 3:10แถวอากาศเยอะเหรอ ลงโรยกัดเลยเหรอ <laughs>
ไม่ไหวก็คงเยอะ
เออวงเยอะเดี๋ยวน้องนิวขึ้นไปนู่นนะ ไปย้อนดีกว่าเซน ย้อนไปนู้นนะเพราะว่า มันเยอะมันยาว <laughs> ยาวยาวมากเลยนะมองไปนะครับ เยอะมาก นะว่าเวลาไม่เยอะนะครับก็จะเลิก นะจะไม่ ตกนานนะครับ ก็เทสทั้งวันนี่ก็หมดบ่อแล้วดิ <laughs> ตีไปนะตีไปเดินไปเลย นะให้ไปเล่นนู่นน่ะ ใกล้ๆทางเลิกพอดี อ่ะเนี่ยดูเวลานะครับ เพิ่มมา ได้เพิ่มมาข่าวแล้วอ่ะ
ขาดไปแล้วโดนตัวใหญ่
เออพงอีกแล้วนะ เฮ้ยนิวได้มาอีกตัวนะตะกี้ไปหัวบ่อมานะ
ยาว
เออพงนี่ประมาณสัก4 ขีดปะนาน
4 ขีด
4-5 ขีดนะ
7 ขีดแล้ว ไซส์เนี่ย
ไม่ถึงหรอก
ถึ
ถึงหรอ
ง 6-7 ขีดแล้วไซส์เนี่ย
ครึ่งโลพอผมให้ครึ่งโลพอ ผมไม่ชอบพูดเกินชอบพูดขาด
ไม่ขาด ไปชั่งได้เลย
<laughs> นี่นะประมาณนะประมาณ5
มองเลย
ขีด 5 ถึง 7 ขีดนะ มีปลาใหญ่ด้วยเหรอ เออกอหมานแท้นะ นิวอ่ะ นะครับก็จบนะจบการเทส พอเรื่องนิวครึ่งชั่วโมงพอ เสร็จละ อ่ะเดี๋ยวปลามาดูนะ นี่ปลาที่เทสตะกี้นะครับ เห็นนะดูเวลานะ เอาแค่ครึ่งชั่วโมงพอ นะ1 2 3นะเห็นไหมผงไหมมาตีไปสักไซส์ครึ่งโลอ่ะผมให้ไซส์ครึ่งโลพอ นะครับมันก็จะมีเล็กมีย่อมขยับขึ้นไปอีก
ใหญ่กว่านี้ก็มีนะบัง
นะ1 2 3 4ปลาช่อนตัวหนึ่ง5ตัวแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย แค่นี้ใช่ไหม อ่ะ5ตัวนะครับ แค่ประมาณนี้นะครับดูเวลานะชัดเจนนะประมาณนี้
วันที่ 28
นะครับ 28ประมาณวันที่28มีนานะครับก็เข้าไปติดตามดูเพจบังนานกระพงบุฟเฟ่
ใช่ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างๆนี้นะครับส่วนรายละเอียดก็คือจะแจ้งไว้ในนั้น
ได้
นะครับก็ส่วนการ
ใช่
test วันนี้ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับก็มีปลากัดมีปลากระพงมีปลาช่อนนะครับแล้วก็ช่วงนี้โอ้โหลมตึงนะครับบ่าย3 โมงกว่านี่คือถ้าว่าเป็นปกติคือเป็นช่วงที่คนเขากลับบ้านแล้วอ่ะ <laughs> ปลาไม่แดกกลับบ้านละ <laughs> นะก็มันตีได้ไม่ทั่วถึงนะครับมันมีสายไฟ นะครับก็ test ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็พิจารณาเอาเองนะครับผมไม่รู้นะโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับทุกคน
ครับ
สวัสดีครับ